คิดถึงแม่มากแม่ตายทำไงดีวางดีวางเราทุกคนต้องมีความตายเป็นธรรมดาจะไปนั่งยึดมั่นถือมั่นต่อความตายนั้นไปเพื่ออะไร อาจารย์ครับผมเคยบวชวัดสายหนองป่าพงแต่บวชได้สิบวันต้องไปทำงานราชการต่อ ยังไม่เข้าใจวิกาลโภชนาอนุญาตให้ดื่มอะไรบ้างครับ ก็น้ำปานะน้ำปานะน้ำผลไม้ทุกชนิด กลับจ้ากลับกำลังเดินทางกลับจ้า ตอนนี้จอดให้แอดมินเขากินข้าวกันอยู่
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง ข้าวเย็นเขากำลังหมุบหมับหมุบหมับกันอยู่ ตอนนี้อยู่เพชรบุรีจ้ากำลังเดินทางกลับ เพิ่งไปบรรยายเสร็จไปแวะซื้อถ้วยโหโอชามาเห็นแล้วก็แวะหน่อยเผื่อมีอะไรให้ซื้อ ก็มีจริงๆแล้วก็ไปแวะซื้อ หม้อข้าวหม้อแกงลิง แม่กิมล้างกิมไลท์ แม่กิมไลท์ ซื้อมาฝากคนเขา ใช่ขนมหม้อแกงกูรู้แต่กูจะเรียกหม้อแกงลิงทำไมล่ะ สวัสดีจ้า อาจารย์ซื้อขนมหม้อกงหม้อฝากด้วย หม้อกง ทำไมแถวนี้ฝรั่งเยอะจังวะ
ตามเพชรบุรีเนี่ย
เหรออยู่แถวนี้เหรอ ดูตารางออกบรรยายทำไม่ได้ Facebook ไง Facebook เขาโปรโมททุกวันนะนะสรุปว่าเราตกลงกันแล้วหรือยังว่าจะทำโปรโมทวันทุกทุกอาทิตย์อ่ะ
ครับเดี๋ยวจะไปลงเลยครับจะเริ่ม
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะเริ่มลงให้แล้วเขาจะโปรโมทให้ทุกอาทิตย์ สัปดาห์หนึ่งจะลงหนึ่งครั้งว่าในตารางเนี่ยอาจารย์ไปไหนบ้างก็เตรียมตัวรอดูได้เลยดูในเพจ Facebook คนตื่นธรรมเอออาจจะสิบวันทำทีเดือนละสามครั้ง ลงทีเดียวแต่จริงๆตารางงานปักหมุดได้นะ ให้เขาปักหมุดไว้พอเวลาครบแล้วก็เอาหมุดลงเอาหมุดใหม่ขึ้นโอ้เดี๋ยวนะแต่ว่าพอเวลาระยะหลังจากนั้นถ้าเรารอมันเต็มก่อนไอ้ไอ้อันใหม่โพสต์มันก็จะไม่ทันอีอันที่ล่วงหน้าหรอกอย่างนี้ต้องอัปเดตเรื่อยๆหรือเปล่า
ห้าวันเติม
ฮะ
ห้าวันเติม
เอออะไรประมาณนั้นอ่ะเอออย่างนั้นก็ได้ก็คือใช้ artwork เดิมสิบวันใช่ไหม
ครับ
ไปห้าวันแล้วก็ดันห้าวันนั้นออกทำอีกอันห้าวันใหม่เข้ามาเออเออใช่อย่างนั้นถูกต้องดูพระที่ท้าอาจารย์ไปเวทีราชดำเนินพระพูดแบบนี้อาบัติไหมคะ ก็ผิดนะพระต้องรักสงบ ไม่ท้าเตะตาต่อยท้าเตะใครผิดนะนะ พระอรหันต์ทำไมต้องละสังขารแบบว่าเคยฆ่าคนตาย แล้วต้องมาละสังขารให้เขาฆ่ากลับทำไมไม่เท่ากับล้างบาปหมดไปสิมันจะหมดอะไรล่ะก็กรรมมันมีผลของการกระทำมันมี อะไรมันจะมาล้างได้อะไรมันจะมาล้างกรรมมึงก็พูดไปเรื่อยเปื่อย มันล้างกรรมได้เหรอมันก็ต้องรับผลของการกระทำสิแต่เขาไม่เกิดแล้วไงหลังจากนั้นเขาไม่ต้องมารับผลจากการกระทำอะไรอีกแล้วแล้วทำไมอาจารย์ไม่ไปซื้อ บ้านขนมนันทวันเหรอคะ บ้านขนมนันทวันคืออะไร ไม่รู้จักเอาผมไปแทนอาจารย์ สันติเพื่อนรักเดี๋ยวผมเอง เจอสันติก็ มึงนี่ก็ใจร้อนเหลือเกิน
แล้วก็เองก็ดู
เอออย่าไปทำอันตรายถ้าเป็นพระมึงก็อยู่เฉยๆจะไปทำลายถ้าทำไม กูขี้เกียจโอนเงิน เดี๋ยวเจ็บตัวขึ้นมากูก็ต้องโอนเงินถวายพระอีกรักษาตัวขนมหม้อแกงอร่อยมากกูไม่รู้จัก กูซื้อมาแล้วช่วยขยายอธิบายหน่อยค่ะการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมหมายถึงอะไรก็คือมึงปฏิบัติตามธรรมได้ไงแค่นั้นเลยนั่นแหละสมควรแก่ธรรม ธรรมตรัสอย่างไรมึงทำอย่างนั้นธรรมตัดมึงทำอย่างไรทำเป็นทำทำตัดอย่างนั้น ทำได้ตามที่ตรัส ปฏิบัติได้ตามที่บอกที่พูดนั่นแหละ สมควรแก่ธรรมเทวดาประจำตัวไม่มีอะนะ ไปลุมพินีวันไหนกูจะไปทำอะไรเชิญกูสิกูจะไปอ๋อ กินเหล้าตอนกลางคืนตอนเช้าทำบุญบาปไหมครับก็กินเหล้าก็บาปกินกินมึงไปทำบุญมึงก็ได้บุญอ่ะพ่อแม่สาปแช่งเราแล้วเราจะเป็นอะไรไหมครับไม่เป็นไรจ้าอยากรวยแต่ขี้เกียจทำยังไงดีครับจนต่อไปจ้าโปรยเหรียญพับเหรียญโปรยทานไว้เยอะเลยค่ะจะเอาไปให้อาจารย์เออสาธุอนุโมทนาแม่ให้ตังค์วันละสองร้อยใช้ไม่พอทำไงดีครับทำงานจ้า ง่ายๆ ทำงานหาตังค์ใช้เองจะไม่ต้องไปแบมือขอเขาเขาให้สองร้อยก็บุญมึงแล้ว ไม่คิดจะทำมาหาแดกเองหรือไงวันๆนั่งล้างผลาญเปลี่ยนมาหลายอาชีพแล้วทำอะไรมีแต่อุปสรรคทำไงดีคะกูว่าอุปสรรคที่มากสำคัญที่สุดคือมึงเองนั่นแหละตัวมึงเอง เปลี่ยนมากี่ที่กี่ทางก็ไม่ดีขึ้นมึงต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วกูบอกให้ไม่ใช่ไปเปลี่ยนคนอื่นแล้วไม่ใช่เปลี่ยนงานปัญหาอยู่ที่มึงไม่ได้ปัญหาอยู่ที่งาน มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอปัญหาอยู่ที่ใคร โอ้ยตายไม่รู้ตัวแบบนี้กูไม่แปลกใจว่าทำไมเปลี่ยนไม่จบไม่สิ้นอุปสรรคอุปสรรคคือมึงนั่นแหละไม่มีใครไปมากกว่านี้แล้ว เปลี่ยนตัวเองสิมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ โอ้ยพระพุทธเจ้าในหนังสือทำไมเขามีผมครับในหนังสือที่ไม่มีผมก็มีนะ อาจารย์ครับมีเจ๊คนหนึ่ง ติด ผู้ชายจนเสียหลัก ต้องทำยังไง แล้วกูจะต้องทำยังไงกูไม่รู้จักอีเจ๊นะอีเจ๊มันคือใครล่ะเสียหลักคือยังไงล่ะ กูไม่เข้าใจคำว่าเสียหลักอะดอกบัวคู่คนนอกเข้าได้ไหมคะได้จ้า ดอกบัวคู่ไปได้เลยจ้า สวนหลวง
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้บริษัทดอกบัวคู่ สวนหลวงรเก้าบริษัทดอกบัวคู่รายได้ไม่อีกช่องหนึ่งยังไลฟ์ไม่ได้จ้าช่องนี้ไลฟ์ได้ปกติ อีกช่องหนึ่งมันปิ้วมันเป้วคนเก่าทักมาต้องตอบไหมคะเรื่องแบบนี้มึงต้องถามกูด้วยเหรอ มึงต้องรู้ตัวเองสิมึงจะถามกูทุกเรื่องเลยเหรอมึงจะถามว่าแดกข้าวต้องใส่พริกไหมคะอย่างเงี้ยเหรอเมื่อวานไปกินกะเพรามาวันนี้ควรเผ็ดไหมคะมึงก็จะถามกูอย่างนี้เหรอ คือมึงถามอะไรให้มันเป็นประโยชน์หน่อย โอ้ยมึงต้องตัดสินใจเองก็ได้มันจะให้กูตัดสินใจแทนมึงทุกเรื่องมันไม่ได้นะมึงหัดคิดเองให้เป็นว่ากูสอนวิธีคิดไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งยังมีหน้ามาถามกูอีกเศรษฐกิจไม่ดีทำไงดีคะย้ายประเทศจ้าไปอยู่เกาหลีเหนือนู่นไป ทำวีซ่าเข้าประเทศเศรษฐกิจไม่ดีมึงจะทำอะไรมึงทำอะไรได้ มึงมันเป็นแค่จุลภาคเขาเป็นมหาภาคมึงจะทำอะไรมึงก็ได้แค่ก้มหน้ายอมรับตามความเป็นจริงจะทำอะไรได้แก้ที่มึง ไม่ต้องไปแก้ที่เศรษฐกิจเศรษฐกิจและประเทศชาติบ้านเมืองก็แก้กันไปโน่น มึงทำได้แค่เดินตาม มึงจะแก้อะไรล่ะแก้ด้วยตัวเองสิไปทำงานให้มันได้เงินเยอะๆใช้มันประหยัดประหยัดสมุทรปราการคนนอกเขาได้ป่ะสมุทรปราการคืออะไรอ่ะ อ๋อสมุทรปราการไม่มียกเลิกไปแล้วถ้านักบินอวกาศพาราไดซ์ศรีนครินทร์คืออะไรอ่ะ ไปวันไหน
อีกวันหรือสองวันนะ
อ๋อไม่ใช่วันพรุ่งนี้ ถ้านักบินอวกาศไปเสียชีวิตบนดวงจันทร์ยังจะไปนรกสวรรค์อยู่ไหมครับไปที่เดิมจะมึงจะไปไหนก็หนีไม่พ้นเวรกรรมมึงอะนะพระต้องโกนคิ้วไหมถ้าปัจจุบันต้องโกนตามมหาเถรสมาคมแต่ไม่โกนได้ไหมได้เพราะไม่ผิดวินัยอยากมีเงินเลี้ยงดูลูกให้ดีค่ะทำงานเยอะๆจ้าเลิกกับเมียได้เพราะอาจารย์เออกูดีใจด้วยนะ แล้วก็อย่าไปหาเพิ่มอีกล่ะถ้าใส่เสื้อคนตื่นธรรมจะไปวัดโดนไล่ออกจากวัดไหมครับกูก็เห็นเขาใส่กันไปมึงรู้ไหมเสื้อคนตื่นธรรมเนี่ยเขาใส่ไปทำอะไรกันบ้างกูเห็นยันใส่ไปเป็นร่างทรงอ่ะ ใส่ไปรับขันครอบครูนี่เสื้อคนตื่นธรรมหลาเลยกูจะบอกให้ไปทั้งผัวทั้งเมีย กูเห็นรูปแล้วกูฮามากเลยอ่ะไปนั่งครอบหัวครอบครูฤาษีปู่ครอบแก่แต่ใส่เสื้อโลโก้คนตื่นธรรมหลาเลยและเสื้อแท้ด้วยนะไม่ใช่เสื้อปลอมนะมึงกูจะบอกให้ กูฮามากไปรับขันไปครอบเศียรปู่ฤาษีแต่เสื้อคนตื่นธรรมนี่คือหลาเลยใครจะไล่มึงออกล่ะบ้าไม่มีสารภูมิผิดไหมไม่ผิดแต่ไม่มีดีแล้วภาระ เปลืองตังขอใช้ชื่อคนตื่นธรรมแต่งเพลงด้วยนะครับได้เลยจ้าสาธุการปล่อยปลาปล่อยนกไปไหนละ ตอนเข้านอนแล้วรู้ลมหายใจจนหลับดีไหมครับดีสิ สุขสิบสามดีไหมครับ มันดีอะไรอะก็สุขสิบสามมันจะมีดีไม่ดีอะไรอะเขาเลิกเพราะลูกศิษย์อาจารย์เออดี ยินดีด้วย มึงรอดแล้ว รู้สึกเฉยๆไม่ยินดีร้ายกับอะไรเลยมันไม่ได้ดีเลยจะจัดการกับตัวเองยังไงอันนี้เขาไม่เรียกยินดีร้ายจ้า อันนี้มึงกำลังทุกข์ใจแล้วไม่ดีเลยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่วางอุเบกขานะอันนี้เรียกมั่วซั่วแล้วใจมึงเนี่ยมันรู้ตัวเราเองเลยมึงยังทุกข์อยู่เลยตอนเนี้ย ถ้ามึงยินไม่ยินดีแล้วกับสิ่งใดมึงต้องมีความสุขในปัจจุบันเพราะมึงสามารถวางอารมณ์เหล่านั้นได้ อาการนี้ไม่ใช่ไม่ยินดียินร้ายนะมึงเข้าใจผิดนะ มึงอย่ามั่วมั่วซั่วซั่วนะนางฟ้าตกสวรรค์ จะเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรไม่เกิดอะไรเท่านั้นอ่ะเกิดมึงเหรอ ไม่น่าใช่นะสภาพยังไม่ใช่นางฟ้านะ กูว่ามึงน่าจะผุดไปจากนรกมากกว่านรกแตกอะนะอยากมีวินัยมากกว่านี้ต้องฝึกยังไงครับก็ฝึกมีวินัยจ้า อยากมีวินัยเรื่องไหนฝึกเรื่องนั้นผมใส่เสื้อคนตื่นธรรมแล้วรู้สึกมีพลังเพิ่มขึ้นครับอืมมึงเริ่มปัญญาอ่อนแล้ว ถ้ามึงใส่เสื้อคนตื่นธรรมแล้วมีพลังเนี่ยเริ่มปัญญาอ่อน เออใส่เสื้อคนตื่นธรรมแล้วมีแสงอย่างเงี้ยนะนี่นี่เริ่มปัญญาอ่อนแล้วเตรียมตัวรับยาช่องสองอากาศเริ่มเย็นว่ะต่างจังหวัดอากาศมันเย็นนะกรุงเทพอากาศมันไม่เย็นนะไปแล้วเล่าสวดมนต์ได้ไหมครับทำไมจะสวดไม่ได้ปากมึงมีอ่ะสวดไปเถอะมูลนิธิกองทัพธรรมออกมาพูดเรื่องฆราวาสสอนธรรมอาจารย์ฟังยังยังนะ ไม่ได้ฟังอ่ะ มีเรื่องอะไรกันอีกล่ะขอเอารูปอาจารย์ไปไว้หิ้งพระบูชาได้ไหมครับมึงจะเอาไปบูชาเพื่อ กูไม่ใช่พระสรรหาจริงๆนะพวกมึงเนี่ยมึงไม่มีอะไรจะไหว้กันแล้วเหรอไปเอารูปวัวรูปควายมาไหว้หน่อยไปถ้าจะไหว้กูอ่ะมึงจะมาไหว้อะไรเอารูปกูเสียไว้เพื่ออะไร ไม่เกิดประโยชน์ปัญญาอ่อนเอาไปติดถึงเป็นที่ระลึกเอาไปติดความสวยงามเอาไปติดเห็นหน้ากูแล้วมันเตือนสติใจกูไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่าไปคิดเป็นเครื่องรางของขลังเอาไปวางบนหิ้งพระ เพ้อเจ้อ กูช่วยอะไรมึงไม่ได้หรอกกูจะช่วยอะไรได้หมาวิ่งไล่งับขากูยังแก้ไขไม่ได้เลยนับภาษาอะไรกับกูจะไปช่วยมึงได้ ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้ามึงจะมาระลึกนึกถึงกูนึกพุทโธติดใจไว้นู่นมึงจะมาอัดรูปกลัวไปลงไปติดหิ้งพระไปตีกระบาลก็ให้ไม่รู้จักกาลเทศะใกล้วันเกิดห้ามออกจากบ้านจริงไหมครับมึงก็นอนเนี่ยนอนแผ่หลาสองสลึงอยู่บ้านมึงนะไม่ต้องไปทำงาน ใกล้วันเกิดไม่ต้องออกบ้านแล้วมึงไม่ต้องไปทำมาหาแดกเหรอแล้วมึงจะใช้ชีวิตยังไงกูถามไหนตอบกูซิหนี้สินภาระที่รอมึงอยู่อ่ะ ใกล้วันเกิดคือต้องออกไม่ออกล่วงหน้าบ้านมึงกี่วันน่ะมึงลาลางานอย่างนั้นเหรอลาออกเถอะไม่ต้องแล้วลางานลาออกมึงไปเอาความเชื่อปัญญาออกมาจากไหนห้ามออกจากบ้านแล้วมึงไม่ออกจากบ้านมึงจะไปทำงานยังไงเอาเงินที่ไหนกินเอาเงินที่ไหนใช้ ลาออก ถ้ามึงจะเชื่อนะลาออกเถอะกูแนะนำเบอร์มงคลเรื่องจริงไหมคะมันจะเรื่องจริงได้ยังไงมึงก็ปัญญาอ่อนไปซื้อเบอร์มงคลมา มงคลคือเลิกดียามดีเวลาดีสะดวกดีมงคลดีคือการกระทำทางกายวาจาใจสุจริต เลิกทำกายวาจาใจทุจริต นั่นแหละมงคลมันมาเกี่ยวอะไรกับเบอร์อย่าไปโง่เสียเงินเสียทองไปจ่ายเบอร์เพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อนนะมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย เสียรู้มันโดนหลอกนะไอ้พวกหมอดูมันหลอกมึงนะเรื่องตัวเลขเรื่องเบอร์โทรศัพท์อะไรมันจะมามีผลต่อชีวิตมึงได้ยังไงกูเห็นคนที่รวยมีแต่คนที่ขายเบอร์ให้มึงอ่ะอีกคนที่ซื้อเบอร์มากูเห็นมีแต่จนจนลงจนลงโง่ ศุกร์สิบสามโชคร้ายจริงไหมไม่มีนะศุกร์สิบสามเพอเจอร์ ไร้สาระกูเห็นผ่านมาศุกร์สิบสามไม่รู้กี่ศุกร์แล้ว อีศุกร์สิบสามนี่กูเห็นผ่านมาจังกูก็ไม่เห็นมีใครเป็นอะไรไม่เห็นมีใครตาย กูก็ยังอยู่มึงก็ยังอยู่ต่างคนก็ต่างอยู่เนี่ยคนใน ติ๊กต็อก นี่ก็ยังอยู่มันเป็นอะไรกับศุกร์สิบสามกูเห็นผ่านมาหลายศุกร์สิบสามแล้วซื้อแล้วจ้าหม้อแกง ขออนุญาตเอารูปอาจารย์ไปสักนะครับมึงจะเอารูปหน้ากูไปสักเพื่อ ก็แล้วแต่มึงถ้ามึงอยากจะสักก็สักไปอ่ะกูไม่ได้ว่าอะไรแต่มึงจะไปสักทำไมหน้ากู เดี๋ยววันหนึ่งมึงเกลียดกูก็ไปหาลบอีกลำบากอีก
ลบแพงกว่า ลบแพงกว่า
เออลบแพงกว่าสักนะมึงกูจะบอกให้วันนี้มึงรักกับกูดีมึงก็อยากจะสักกูวันหนึ่งมึงหน้ามึงเกลียดกูมึงก็จะไปหาลบรอยสักคิดดีๆกูไม่ค่อยจะสนับสนุนนะใครจะมาสักอะไรชื่อกูอะไรกู หน้าตูหน้ากูอะไร ไม่สักทำไม เดี๋ยววันหนึ่งเกลียดกูก็วิ่งอุตลุดหาอีกจะหาอะไรมาลบเอาสกอตเทปมาปิดอีกเอากระดาษกาวหนังไก่มาติด หาที่ลบไม่ได้ก็หงุดหงิดใจอีกเดือดเนื้อลำร้อนใจเดือดเนื้อรำคาญอีกสรรหามึงอย่าคิดว่ามึงจะรักกูไปตลอดนะวันหนึ่งมึงอาจจะเกลียดกูก็ได้ มึงอย่าคิดว่ามึงจะดีกับกูไปตลอดวันหนึ่งมึงอาจจะฆ่าพยาบาทมาดร้ายกูก็ได้อนิจจังมันไม่เที่ยงนะมึงอย่าไปเอาอะไรติดตัวไม่มึงจะรักใครจะพอใจอะไรใครแค่ไหนแค่นั้นนะมึงไม่ต้องเอาไปติดตัวหรอกติดไว้ในใจนู่นปฏิบัติธรรมใส่เสื้อแดงได้ไหมได้หมดแล้วแต่มึงเถอะเขาไม่เปิดตัวเราทำยังไงดีคะทำใจสิจ๊ะ มึงจะต้องทำอะไรเขาเขาไม่เปิด
เดี๋ยวขอคุยกัน
เลิกสิเลิก มึงไม่พอใจมึงก็เลิกไปหาคนอื่นที่เปิดตัวมึงได้ มึงจะ grand opening ขนาดไหนทำไปเลย อ่ามึงจะเปิดฮอพารากอนมึงจะเปิดฮออิมแพคอารีนาเมืองทองธานีเพื่อป่าวประกาศให้เขารู้ว่ามึงเป็นผัวเขาเป็นเมียเขาเอาเลย คนนี้เขาไม่ทำมึงไปหาผัวคนอื่นทำ ง่ายไม่เปิดตัวมึงควรจะรู้ได้นะว่าทำไมเขาไม่เปิดตัวมึงคิดไม่ออกจริงๆเหรอว่าทำไมเขาถึงไม่เปิดตัวมึง คิดไม่ได้เลยเนาะไม่รู้เลยไม่ระแคะระคายเลย ถึงมาถามกูทำไมก็ถึงไม่เปิดตัวไม่รู้เลยสักนิดเดียวไม่สงสัยว่าเพราะอะไรไม่คิดไม่นึกไม่ตริไม่ตรึกไม่ไตรไม่ตรองไม่อะไรเลยไม่แต่ไม่แม้แต่มีสมองที่จะคิด ว่าทำไมเขาถึงไม่เปิดตัวมึงไม่รู้เลยเหรอ ถามจริงจะให้กูพูดเหรอเขาไม่รักมึง เขามีคนอื่นอยู่แล้ว มึงไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขา มึงแค่คนผ่านทาง มึงมันแค่ไม้ผลัดลู่วิ่ง ที่เขาวิ่งสี่คูณร้อยไม้ผลัดอะ ส่งไม้ต่อไม้ต่อไม้ต่อ เพื่อให้ไปถึงจุดเส้นชัยเท่านั้นเองมึงเป็นได้แค่นั้นเขาเลยไม่เปิดตัวมึง วิ่งเสร็จเข้าเส้นชัยแล้วเขาก็เขวี้ยงไม้ผลัดทิ้ง ง่าย นั่นน่ะคือมึง ไม่ใช่เหตุการณ์มันง่ายนะมึงน่ะมันง่าย ยังไม่รู้ตัวอีก เป็นไงล่ะถามกูอ่ะพอใจในคำตอบไหมล่ะ อืมพวกมึงเนี่ยมันต้องเจอกูนี่แหละ จะได้เลิก ไร้สาระฟูมฟายร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายตีอกชกตัวกันสักที มันมานั่งปลอบจงปลอบใจอะไรทั้งนั้นนะกูไม่สนใจหรอกกูด่าอย่างเดียว ตื่นก็ตื่นไม่ตื่นก็หลับต่อไปแค่นั้นแหละ กูไม่เอาน้ำสาดให้กระบุญแล้วนี่แหละ วิธีการปลุกของกูให้ตื่น มึงจะไปอะไรอาวรณ์อะไรกันนักหนา ลูกแกะหลงทางแปลว่าอะไรคะ ก็หลงทางไงมันจะแปลว่าอะไรล่ะก็ลูกแกะหลงทางไงก็มันหลงทางก็ตรงตัวเลยคือหลงทางหลงทางจากความเชื่อของเขาไง ยังไงให้แฟนเก่ากลับมากูรำคาญคำถามนี้มากเลยช่วงหลังๆมันนี่ถามบ่อยมากเลยเนี่ยทำยังไงให้แฟนเก่ากลับมาเนี่ยมึงจะให้มันกลับมาทำไมมันไม่รักมึงแล้วโอ้ย มันไม่เอามึง ถ้ากูเป็นผัวมึงกูรำคาญมึงเนี่ยกูจะบล็อกทุกช่องทางกูจะบอกให้บล็อก delete ด้วยแล้วกูจะปาโทรศัพท์เข้าป่าเลยกูจะบอกกูเขวี้ยงทิ้งเลยกูจะเอาค้อนปอนไปกระทืบซ้ำอีกทีไปตีซ้ำอีกทีหนึ่งมึงจะได้ไม่สามารถติดต่อกูไม่ได้อีก กูจะถอนสำมะโนครัวกูเนี่ยออกจากระบบสารระบบในประเทศไทยเพื่อหนีมึงคนเดียวเดี๋ยวเอาให้ นี่ถ้ากูทำใบตายมรณบัตรได้ก่อนนี่กูยังไม่ตายกูจะทำใบมรณบัตรเพื่อหนีมึงคนเดียว โอ้ย มึงนี่ขวนขวายสุดๆเหมือนกันเนาะอยากได้ผัวเนี่ย หาเอาใหม่ไม่ได้หรือไงเขาไม่เอามึงอ่ะ หาใหม่ไม่ได้หรือมันจะเป็นจะตายอะไรขนาดนั้นทำไมต้องอยากให้คนเก่ากลับมากูไม่เข้าใจ โอ้เขาไม่เอามึง กูไหว้เลยนะ ทำใจทีเถอะ ขอล่ะกูเหนื่อยทำใจเถอะเนาะ ทำใจได้แล้วกูเหนื่อยกูเหนื่อยที่ต้องมาตอบคำถามมึงว่าจะหาวิธีอะไรที่ทำให้ผัวเก่ามึงกลับมากูไหว้ ตื่น เลิกสักทีเถอะเลิกคัน เลิกคันกับผัวเก่ามึงสักทีเลิก กลับไปตั้งหลักตั้งฐานในการใช้ชีวิตใหม่นะลูกเริ่มต้นใหม่ลูกกูขอกูเหนื่อยมาก กูยังเหนื่อยเลยก็คือฟังมึงประโยคเดียวเนี่ยทำยังไงให้แฟนเก่ากลับมากูยังเหนื่อยเลย แล้วมึงไปสรรหาวิธีมาตามหาผัวเก่ามึงให้กลับมา มึงไม่เหนื่อยเลยเหรอ โอ้ย เหนื่อยเหนื่อย พระกินยาหลายเม็ดช่วงเย็นหลังอาหารคำถามคือพระต้องกินข้าวเย็นไหมกินไม่ได้จ้า แสงสุดท้ายคืออะไรครับ แสงอะไรอะทานหมดเหรอหรือยังไงแสงไฟฉายมึงหมดเหรอแสงสุดท้าย แสงสุดท้ายคืออะไรก็คือดับไงแสงดับ หรือยังไงมึงเป็นต้อกระจกเหรอคือกำลังตาจะบอดหรืออะไรแสงสุดท้ายคืออะไรก็คือจะไม่เห็นอีกแล้วจะมองอะไรไม่เห็นอีกแล้วไปหาปลากับเพื่อนเพื่อนไม่ได้ ไม่ได้ปลาเขาหาว่าผมเป็นตัวซวยอืมก็จริงแต่ละมึงให้มันไปตกปลาคนเดียว หนูดังมาหมูเด้งมาช่วยอาจารย์เบียร์ หมูเด้งช่วยตัวเองก่อนจ้ากูเห็นหมูเด้งล่าสุดนี่คือผิวแห้งแตกสลายหมดแล้ว หมูเด้งช่วยตัวเองก่อนจ้าหามอยเจอไรเซอร์มาบำรุงหมูเด้งก่อน อ๋ออีนี่เหรออีนี่มันเพอเจอร์ อีนี่แหละ เคยเห็นอยู่อีนี่แหละที่อาจารย์ด่ามาวันนั้นอ่ะ อีตัวนี่แหละอีนางตัวดีเนี่ยอีหมอดูเนี่ย อีเทพธิดาพญามารเนี่ยอีนี่แหละ ไม่ใช่เทพธิดาพยากรณ์นะของเทพธิดาพญามารอีหมอดูคนที่มาตามจองล้างจองผลาญกูเนี่ยตามด่าทอต่อว่ากู ไม่ใช่พยากรณ์พญามารเทพธิดาพญามารช่างมันเถอะไปมันปัญญาอ่อนนะมันป่วยเป็นโรคจิต ตามด่ากูได้ทุกวันนะไม่เหนื่อยไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยเอาแล้วแต่มึงเถอะ มีความสุขก็ทำไปนะเออยินดีด้วย คุณได้ไปต่อ ไปต่อที่ไหนไปต่อที่โรงพยาบาลศรีธัญญามันมีความสุขก็ปล่อยให้มันทำไป มันด่ากูแล้วมีความสุขกูก็ยินดีนะที่อุตส่าห์กูเป็นตัวที่จะทำให้มันมีความสุขในปัจจุบันได้ อีเทพธิดาพยากรพญามารอะไรสักอย่างเนี่ยกูก็จำชื่อไม่ได้นะกูไม่ได้สนใจมันนะ แอดมินก็ส่งให้ดู ปล่อยไปเถอะมันมันไม่มันไม่เต็มมันมันมันสมองมันมีปัญหา จิตวิปลาส คนบ้าอะไรนั่งด่าคนอื่นได้ทุกวันกูงงวิปลาส เออถ้าด่าอย่างกูสิมีประโยชน์ด่าอย่างมันไม่มีประโยชน์หาเลยละลานชาวบ้านนะนะ โรงพยาบาลเถอะ หิวแสงกูว่าไม่ได้หิวแสงแล้วกูว่าหิวหำมากกว่า รอยเท้าพระพุทธบาทคือรอยเท้าพระพุทธเจ้าจริงไหมคะ เป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาเฉยๆ ถ้าบนแล้วไม่ไปแก้บนได้ไหมได้ ผมทำงานตลอดเลยพอเหลือกินเหลือใช้บ้าง จะมีอะไรต้องใช้ต้องจ่ายจนหมดทุกทีเลยไม่เหลือเก็บ สักทีไม่รู้จะแก้ยังไงมึงแก้ที่สันดานมึงสิมึงเป็นคนใช้ตังค์อ่ะ เออมึงจะแก้ที่ใครล่ะแก้ที่ตัวเองสิอยากได้เงินเพิ่มมึงก็ต้องไปหาเงินเพิ่มไม่ใช่มานั่งบน ยังอยู่บนรถเหรอครับเนี่ยกูก็ต้องอยู่สิมึงให้กูอยู่บนไหนล่ะ อยู่บนจรวดดาวเทียมหรือไงเพราะกูยังไม่ถึงบ้านกูเนี่ย เพชรบุรีนะมึงมึงใช้กูไปอยู่ที่ไหนล่ะ แล้วกูบรรยายตั้งสองที่วันเนี้ย ไปโรงเรียนฝึกอาชีพอะไรวะวังไกลกังวล โรงเรียนในติดกับวังเลย วังไกลกังวลแล้วก็ ไม้นี่อีกอ่ะ ศิลปากรอีก โอ้นะกูถึงบ้านสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วมั้ง ดวงไม่สมพงษ์กันมีจริงไหม หนูมาอยู่กับแฟนทีไรงานแฟนหดหายไปหมดถ้าหนูไม่อยู่ด้วยงานปังมากมันไม่มีหรอกมันเป็นจังหวะโบ๊ะบ้ามึงมึงเราอยู่กับเขาสักปีหนึ่งสิ กูจะรอดูสิ มันก็ต้องมีวันขายดีวันขายไม่ดีเป็นเรื่องธรรมดาแต่จังหวะมึงมาน่ะมันเป็นวันที่ขายไม่ดีมึงก็เลยไปจับแพ้ชนแก่ ความเป็นจริงมันขายดีไม่ดีตามเหตุตามปัจจัยของมันอยู่แล้วมึงลองอยู่กับมันสักปีหนึ่งสี่เดือนหนึ่งก็ได้อะ มันจะขายไม่ดีทั้งเดือนก็ให้มันรู้ไปบางศาสนาสอนไม่เหมือนกันสอนต่อๆกันมาจริงๆไม่จริงพิสูจน์ไม่ได้บางทีอาจจะไม่มีบาปนรกสวรรค์มึงรู้ได้ยังไงล่ะ เนี่ยปัญหาคือมึงไม่ศึกษาให้มันดีมึงไม่เอาพิจารณาตามเหตุตามผลไงคิดเอาเอง ศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้คิดเอาเองนะศาสนาพุทธเนี่ยพิจารณาตามเหตุผลซื้อรถจำเป็นต้องดูวันซื้อไหมครับไม่จำเป็นจ้าดูเงินในกระเป๋ามึงนะพอไหม หัวหนูติดอาจารย์มากกว่าหนูต้องทำยังไงคะล่าสุดจะไปโกนหัวเหมือนอาจารย์แล้วช่วยแนะนำทีค่ะดี หัวมึงทำต่อไปนะกูแนะนำมึงฟังกูอยู่หรือเปล่ามึงทำในอีเนี่ยเนี่ยเมียมึงเนี่ย มึงทำต่อไปนะออกบวชเลยทิ้งมันเชื่อกู อิจฉาได้แม้กระทั่งกู กูนั่งอยู่บ้านเนี่ยมึงยังจะอิจฉากูอีกเหรอ มันติดธรรมะก็ดีแล้วมันดีกว่าไปติดหอยที่ไหนนะมันติดมึงมันยังอยู่กับมึงอย่างน้อยมันติดธรรมะมันฟังธรรมะจากไลฟ์สดกูมันยังดีมันยังมึงยังไม่ดีใจอีกเหรอดีกว่ามันไปติดหอยที่ไหนไหมล่ะอย่างน้อยมันก็ยังอยู่กับมึงอย่างน้อยมันก็รักษาศีลห้าอย่างน้อยมันก็ยังเป็นคนดีของมึงแค่มันไม่ติดมึงแต่มันก็อยู่กับมึงไม่ใช่เหรอ มึงจะเอาไหมล่ะไปหาผัวที่มันมีเมียน้อยนอกใจมึงตลอดเวลาเอาไหม ไม่ติดกูเนี่ยแต่จะไปติดหอยเอาไหมล่ะ มึงเลือกเอามึงจะให้มันติดอะไร ติดธรรมะมึงก็บ่นติดหอยมึงก็บ่นสุดท้ายมึงจะเอาอะไร ไม่รู้จักพอประมาณอยู่เฉยๆโดนนายจ้างโพสต์ด่า แล้วมึงรู้ได้ไงเขาโพสต์ด่ามึง ทะเบียนรถหนึ่งหนึ่งแปดสองมีคนว่าป้ายรถหนูไม่ดีเพราะมีเลขสิบเอ็ด เลขศพจิตใจแย่เลยค่ะมึงโง่ พูดสั้นๆเลยมึงโง่ มึงจิตใจแย่เพราะมีคนทักว่าทะเบียนรถมึงเป็นเลขศพมึงโง่ถ้ามึงเชื่อคือโง่ ทำไมกูถึงบอกว่ามึงโง่เพราะมึงนั่งทุกข์อยู่นี่ไงนั่นเรียกว่าโง่ ถ้ามึงฉลาดมึงจะไม่เชื่อเมื่อมึงไม่เชื่อมึงจะไม่นั่งทุกข์ นั่นแหละฉลาด แต่มึงทุกข์ใจเพราะมีคนทักมึงว่าเป็นเลขศพ แล้วมึงมานั่งทุกข์ใจนั่นแหละเรียกว่าโง่ คนฉลาดเขาไม่สนใจคำพูดของคนประเภทนี้ เขาไม่สนใจคำพูดของคนที่มานั่งทำนายทายทักพยากรณ์ เพราะเขาฉลาดเขาจึงไม่มีความทุกข์เพราะความเชื่อปัญญาอ่อนแต่มึงเชื่อมึงจึงนำไปซึ่งความทุกข์นั่นแหละเรียกว่าโง่ ถ้ามึงฉลาดเลิกเชื่อถ้ามึงจะเชื่อก็โง่ต่อไป แค่นั้นนะ ง่ายๆ ผัวนางถามว่าเลิกงานตั้งนาน ทำไมถึงออกมาช้า ไปถามผัวจะไม่ต้องมาถามกู กูไม่ใช่ผัวมึง มาวัดโบสถ์อำเภอสีคิ้วหน่อยครับอยากให้วัดนี้เจริญบ้างไม่ไปจ้ากูพอแล้วเหนื่อย กูทำครั้งเดียวพอกูไม่ไหวทำแล้วกูจะทำอย่างอื่นบ้างละ ให้กูมาทำกองอยู่กับวัดอย่างเดียวให้กูไปทำอย่างอื่นเมื่อเธอหาคนอื่นไปทำหนูกูไม่ไหวกูเหนื่อยปีหน้ากูไม่อยู่ทางกฐินด้วย มึงใช้กูทำกฐินยังไงปีหน้ากูไปบวชแล้ว กูพูดไปแล้วว่ากูทำกฐินครั้งเดียวทำให้เป็นแนวแถวเป็นตัวอย่าง แล้วปีต่อไปกูทำยังไงไม่มีเวลาไปทำแล้วหมดเวลา เพื่อนพี่เลี้ยงดูพ่อแม่จนพวกท่านเสียและเขาก็มีอายุมากจนไม่มีที่ไหนให้ทำงานเขาน้อยใจชีวิตไม่ดี ตอนนี้ใช้ชีวิตลำบากพอพี่น้องคนอื่นไม่ได้ให้เงินเหมือนตอนที่พ่อแม่ยังอยู่ พี่เพื่อน เลี้ยงดู พี่ของเพื่อนเลี้ยงดูพ่อแม่จนพวกท่านเสีย และเขาก็อายุมาก จนไม่มีที่ไหนให้ทำงานเขาก็น้อยใจชีวิตไม่ดีไม่ดีเพราะตัวเขาเองไงมึงจะโทษใครล่ะก็ต้องโทษตัวเองอ่ะ ไม่หางานตั้งแต่แรกให้มันมั่นคงอ่ะ การตายของแต่ละคนบางคนอายุน้อยบางคนอายุมากล้วนแล้วแต่ถูกกำหนดมาใช่หรือเปล่าครับไม่มีใครกำหนดนะทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย ทำไมไม่ไปสมุทรปราการครับป้าอยู่สมุทรปราการ ใครอะ โรงพยาบาลจะเหรอเขายกเลิก ไม่ใช่อาจารย์ไม่ไปเขายกเลิกกูไม่เคย cancel งานใครมีแต่เขาเนี่ย cancel กู มีปัญหาภายในกูขี้เกียจพูด ครั้งหน้าเชิญมากูไม่รับกูบอกเลย cancel แบบนี้ไม่ได้มันเสียการเสียงานหมด คนอื่นเขาอยากจะมาให้กูไปที่นู่นที่นี่กูมาติดอยู่ที่เดียว ก็ยกเลิกแบบไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่ต้องมาเชิญกูอีกนะกูไม่ไปกูพูดไว้ตรงนี้เลย เสียงานเสียการคนอื่นหมด คนอื่นเขาอยากได้คิวตั้งเยอะตั้งแยะจู่ๆมึงมา cancel วันนี้วันเดียวเมื่อวานวันเดียว พรุ่งนี้จะไปอยู่แล้วมา cancel เมื่อวานใช้ได้ที่ไหน เขาจองคิวกันมาเป็นข้ามปี ดูแลคนติดเตียงสองคนเลี้ยงแมวกับหมาสิบหกตัวไปไหนไม่ได้เลยค่ะเห็นคนอื่นแล้วอิจฉาแก้ไขคิดยังไงคะแล้วเอาภาระมาเก็บไว้กับมึงทำไมล่ะก็ผลของการกระทำไปในเมื่อมึงตัดสินใจที่จะเลี้ยงเขามึงก็ต้องดูแลเขาให้ดีไปไหนไม่ได้คือตามนั้นนั่นแหละภาระมึงจำไว้แล้วมึงจะไปสรรหาภาระมาอีกนะบริษัทขายซิมหลอกคนไปทั่วหลอกคนทั่วไทยให้ลงทุนจนทำให้คนแล้วคน เราฟ้องร้องเราผิดบาปไหมเราควรรับกรรม ก็ฟ้องได้ตามเหตุตามปัจจัย ถือว่าหยุดพักผ่อนไปในตัวครับไม่ได้หยุดจ้า กูมีงานไม่ได้มีงานเดียวมีหลายงานไม่ได้หยุดหรอก มันจะหยุดอะไรล่ะ มันไม่ได้มีงานเดียวมันมีงานหลายงานพวกเนี้ย พรุ่งนี้ตอนเช้าก็โยกก็ดีเหมือนกัน cancel ไปก็มีข้อดีอยู่พรุ่งนี้จะได้ไปสถานพินิจซื้อของมานานแล้วยังไม่ได้เอาเข้าไปบริจาคเขาจะได้เอาเข้าไปบริจาคสักทีพรุ่งนี้ตอนเช้าไปสถานพินิจสมุทรปราการ เอาของไปบริจาคเด็ก สถานพินิจสมุทรปราการเด็กชาย แล้วก็ตอนบ่าย ไปไหนนะ ท็อปนิว แล้วก็ตอนเย็นไปบ้านดอกบัวคู่ บริษัทดอกบัวคู่ สวนหลวงรเก้าคนนอกเข้าได้